สามเคล็ดลับกั้นรั้วยังไง ทั้งคุณและข้างเคียงต่างก็สบายใจ รั้วแสดงความเป็นขอบเขต มันเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นส่วนตัวที่ดินของคุณ คุณจะกั้นไปแค่ไหน จะกั้นยังไง คุณจะต้องรู้แนวเขตที่ชัดเจนที่มันถูกต้องของที่ดินคุณ เคล็ดลับที่หนึ่งก็คือ ให้คุณกั้นรั้วเลยเป็นอันดับแรก ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นกับที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นรั้วแบบลวดหนามหรือแบบกำแพง มันก็บ่งบอกอาณาเขตที่ชัดเจนของคุณ สอง คุณอย่าตั้งรั้วให้มันตรงกับแนวเขตที่ดินเป๊ะ แนวเขตอยู่ตรงไหน ให้คุณขยับเข้ามาในที่ดินของคุณสักนิดนึง เพราะเวลาที่คุณจะขยับขยาย หรือคุณจะตกแต่งคุณจะปลูกต้นไม้ มันจะได้ไม่ยืดไม่ยาวไปรบกวนที่ดินข้างเคียงเขา เวลาคุณทำอะไรคุณก็สบายใจ และสามอันนี้สำคัญมาก คุณอย่าคิดว่ารั้วเขารั้วเราคือรั้วเดียวกันไม่ใช่นะ การที่มีรั้วเป็นของตัวเอง มันคือความสบายใจที่สุดของการเป็นเจ้าของที่ดิน เพราะฉะนั้นทุกความสำเร็จทุกความผิดพลาดเกษตรมนตรียินดีที่จะส่งต่อความรู้ ให้คุณเอาไปใช้ต่อในที่ดินคุณค่ะครูเจน เกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน